สวัสดีครับ เช้าวันที่ 27 นะครับ เวลา 6:08 น.นะ ผม เช้านี้มาวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับ จะเห็นได้ว่า Time Frame Day นะฮะ เป็น trend line ขาขึ้นนะ กราฟได้ทำการ เปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ วันนี้ผมวิเคราะห์ว่า กราฟน่าจะ ขึ้นไปได้อีกนะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ย เน้น buy นะฮะเน้นขา buy นะฮะ จากเส้น trend line ที่ผมตีตรงนี้นะ เส้นสีแดงเนี่ยนะ จะเห็นว่ามันจะเป็น trend line ขาขึ้นนะครับ ถ้า แท่ง day แท่งวันนี้นะฮะผมคิดว่าน่าจะ กราฟน่าจะขึ้นไปนะครับมาดู time frame H4 นะ ผมคิดว่า กราฟ ถ้ามันมาแตะเส้น EMA 50 ของ H4 ตรงนี้นะฮะ อาจจะเด้งขึ้นไปนะ TP ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ขั้นต่ำนะขั้นต่ำอยู่ที่ 1791 นะ TP ทอง วันนี้17ประมาณ 1793 นะ TP วันนี้ 1791 ถึง 1793 นะ TP ก็ ประมาณนี้นะฮะ กราฟคู่ทอง มาดู กราฟของ Time Frame Week นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ ก็ลองดูนะฮะถ้ามันมาชนเส้นนี้นะฮะเส้น trend line ที่ผมขีดไว้ตรงสีแดงตัวนี้ ด้านบนนะ ก็ลองดูนะครับว่ามันจะเด้งกลับไหมนะ แต่วันนี้นะครับวันนี้ผม เน้น buy นะ สำหรับวันที่27นะ ทองคำ กราฟทองคำเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆลองดูนะครับวันนี้ว่า กราฟจะเป็นตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ไหมนะฮะ ผมคิดว่าวันนี้นะ เน้น buy นะถ้ามันกราฟมันมาเด้งชน trend line ที่ผมตีไว้ตัวนี้เนาะ ก็ทำการ ออกออเดอร์ buy ได้เลยนะฮะ confirm จากอะไรนะฮะ1เส้น EMA นะฮะ EMA 10 ตัดกับเส้น EMA 50 ตรงนี้นะ เรียงตัวกันนะครับ แล้วก็เส้น EMA 20 ตัดกับ 50 แล้วก็เส้น 10 ตัดกับ 50 อย่างนี้นะฮะเรียงตัวกันอย่างนี้นะฮะ แสดงว่านะ กราฟมันจะขึ้นนะฮะ และ กราฟได้ทะลุแนวต้านตรงนี้ไปแล้วนะฮะ ทำตัวเป็น ทำนิวไฮใหม่นะฮะ ผมคิดว่า วันนี้นะฮะ กราฟ น่าจะขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับทองคำนะ ฝากเพื่อนๆลองไปวิเคราะห์ต่อนะ สำหรับผมเนี่ยคิดว่าวันนี้เน้นขาบายนะ โดยที่กราฟถ้ามันกราฟย้อนมาชน trend line ที่ผมตีไว้ตรงนี้นะฮะให้เน้น buy นะ ให้เพื่อนๆหาจังหวะเข้า buy นะ สำหรับราคา สำหรับ กราฟทองคำวันนี้นะครับวันที่27 เดือน 4 นะ 2021 นะฝากเพื่อนๆลองดูนะฮะลองวิเคราะห์ลองเข้าดูนะครับวันนี้ TP ก็ขั้นต่ำนะ1793เนาะ1793 TP สำหรับวันนี้ก็ มาวิเคราะห์ทองคำให้เพื่อนๆนะฮะ หลักการในการเข้าก็คือ เส้น EMA 10 ตัดกับเส้น EMA 50 นะครับ เรียงตัวกันอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ กราฟได้ทำ New High ใหม่นะฮะ คือ น่าจะเป็นการกลับเทรนนะฮะ สำหรับ Time Frame D1 นะฮะ แต่เมื่อมาดู Time Frame W1 นะ จะเห็นได้ว่า เส้นที่ผมตีไว้ตรงนี้นะฮะเส้น trend line ตรงนี้นะ ถ้ากราฟมาชนตรงนี้เนี่ย กราฟจะเด้งกลับนะฮะเรามาลองดูนะ ว่ากราฟจะเด้งกลับไหมนะ ฉะนั้น TP เนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะ ประมาณ18ประมาณ1ประมาณ1802เนี่ยนะประมาณนี้นะถ้ามาดู time frame W1 นะ สำหรับวันนี้ก็ ให้เน้น buy นะครับแล้วก็ ให้รอจังหวะเข้า buy นะ ถ้ากราฟย่อลงมาชน trend line ตรงนี้แล้วก็ ให้ใส่ออเดอร์ buy นะครับแล้วก็ TP ขั้นต่ำอยู่ที่1793นะ1793นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอบคุณครับ